สำหรับกระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking Process นะครับ หลายๆ คนคงเริ่มจะสงสัยแล้วว่า Design Thinking เนี่ยมีกี่กระบวนการหรือมีกี่ขั้นตอนและเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จริงๆ แล้วทั้งหมดมี 5 ขั้นตอนครับ ซึ่งอย่างแรกเราจะเริ่มจากขั้นตอนที่ 1 นั่นคือการ Empathize ครับ การ Empathize คือการทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งครับว่าความต้องการที่แท้จริง Insight ของเขาคืออะไร โดยกระบวนการต่างๆที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกต สัมภาษณ์ หรือลงไปในสถานการณ์จริงนั่นคือการแสดงบทบาทสมมุติครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเราได้ข้อมูลมาชุดหนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญ เราจะนำสิ่งนั้นมา define ครับ define คือขั้นตอนที่ 2 ที่เราจะมาระบุปัญหาที่แท้จริงว่ากลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่อยู่ในองค์กรหรือนอกองค์กร เขามีความต้องการอะไรและอยากให้เราเข้าไปช่วยแก้ปัญหาอะไร เมื่อรู้แล้วว่าปัญหานั้นคืออะไร เราจะนำปัญหานั้นมา ideate ครับ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา กระบวนการนี้เราจะใช้กระบวนการ brainstorming ครับ ระดมสมองกันหลาย ๆ หัวหลาย ๆ ความคิดนะครับ จะทำให้เกิดไอเดียเป็นพัน ๆ รายการเลยครับ และเมื่อเกิดไอเดียเราจะมาสรุปไอเดียตรงนั้นครับ และนำสิ่งนั้นไปสร้างต้นแบบ หรือขั้นตอนของ prototype นั่นคือการ สร้างต้นแบบครับ เมื่อสร้างต้นแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำสิ่งนั้นไปทดสอบจริง คือกระบวนการของการ test ครับ คือการทดสอบ เมื่อเราทดสอบแล้วนะครับ มันมี feedback จากลูกค้าในรูปแบบไหนนะครับ เราก็จะต้องเก็บ feedback นั้นมาทั้งหมดครับ และอาจจะนำกลับมาพัฒนากระบวนการอื่นๆใหม่นะครับ จนเกิดเป็นนวัตกรรมขึ้นได้จริงครับ สำหรับกระบวนการของ Design Thinking Process นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ จะเริ่มกว้างขึ้นตอนที่เรา empathy นะครับ หรือ empathize ก็จะกว้างมากเลย กระบวนการนั้นเนี่ยเราจะรับความคิดเห็นจากทุกแหล่งเลย หลังจากนั้นจะแคบลงครับ เมื่อกลายเป็น define เพราะเราจะระบุปัญหาแค่เพียงปัญหาเดียว หลังจากนั้นจะกว้างขึ้นอีกหนึ่งรอบครับในขั้นตอนของ ideate เนื่องจากว่าเราจะนำสิ่งที่ เราได้ปัญหามันไปแก้ปัญหา เพราะงั้นเราต้องระดมความคิดไอเดียต่างๆ หลากหลาย เพราะงั้นไอเดียเมื่อเป็นพันๆรายการก็จะต้องกว้างขึ้น พอกว้างขึ้นเสร็จนะครับ เราจะสรุปไอเดียเหล่านั้นครับให้เกิดขึ้นมาเป็น prototype ก็จะค่อยๆ scope ลงหรือแคบลงมากยิ่งขึ้น จนได้เป็น prototype 1ตัวเพื่อนำไปทดสอบจริงครับ